รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อย่าให้แบบว่าได้แค่1,800แล้วกันเอ้าเลือก
สี่ข้ออันไหนดี
15
15ขอแล้วว่าเรามีอยู่6นี่ล่อเจอไป3มันนี่จะเจออีกไหมเนี่ย
ออกไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
อ้าวไม่เจอ
ไม่มีเลยคำถามก็คือ
ไม่มี
HTML เป็นภาษาที่ใช้ในเว็บเพจต่างๆ ที่ย่อมาจากอะไร Hypertext Marking Language Hypertext Markup Language หรือ Hypertext Marker Language 18วิครับ ไม่ทีตอบได้วะ
สอง
ว่าจำได้
ที่ตอบได้แน่นอน เชื่อกูเชื่ออย่างนั้น
สอง
เอาสองสอง
สอง
สองชัวร์
สอง ทีไปสองแล้ว
สองชัวร์
แล้วนึงนะ
เรียน
อันสามกูงงมาก marker นี่คืออยากจะเขียนกระดานถูกปะ
ปากกา marker ปากกา marker เงี้ย
<laughs> เรียน <laughs> ในฐานะเรียนสารสนเทศศาสตร์ผมจำตัวย่อนี้ได้เลย
เออ
นั่นแน่
แหมผมเชื่อแล้วว่าเราคู่เก่งเนี่ยฮะ อันนี้ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
อืม
เป็นภาษาที่ใช้ในเว็บนะฮะซึ่งตอนนี้เป็นมาตรฐาน
ถูกต้อง
HTML5 ไปแล้วนะฮะซึ่งมันแทนที่
อืม
Flash Player นะฮะ
ใช่ Flash Player จะหมดอายุขัยก็คือสิ้นปีนี้นะครับเพราะฉะนั้น หลายๆเว็บไซต์นะที่ยังใช้เป็น Flash Player อยู่ก็อาจจะเข้าไม่ได้
หรือต้องเปลี่ยนในบางอย่างนะฮะ
นะ หรือต้องเปลี่ยนบางอย่างนะครับสังเกตจาก Flash เกมทั้งหลายเลยเดี๋ยวนี้ก็หลายๆอันเริ่มจะเล่นไม่ได้แล้ว
เออ
นะก็ระวังตัวนิดนึง
มีบางเว็บเปลี่ยนร่างนะฮะเป็น HTML แล้ว
ถ้าบางเว็บเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็ไปเล่นกับเว็บนั้นแล้วกันเอ้า
อ่ะ
ถูกต้องได้อีกหนึ่งประตูมาดูซิจะเท่าไหร่อย่าให้เป็นแดง3นะ
พร้อม
ในประตูปกติอาจจะมีแดงปนอยู่ด้วยนะเพราะฉะนั้น
พร้อมนะ
ระวังเอามาเปิดมาตอนนี้เปิดมาลงพังหนึ่งสองเงิน
อันสอง
สองเงินสองเงินหนึ่งทองสามเงิน
สามเงิน
สองสามสองสามเอาสองสามสองสามสองสี่
โอ้ยดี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 อยู่ดีอยู่
เงินสี่ทองสอง เงินสี่ทองสอง
ถือว่าดีอยู่ถือว่าดีอยู่
ตอนนี้ทองมีหกตอนนี้ทองมีหกเงินมี11แล้ว
เริ่มใกล้50,000ขึ้นเรื่อยๆนะ
มีโอกาสถ้าได้เงินอีก7อันได้50,000เลย
ครับ
อ้าวเหลืออีก3ข้อครับอันไหนดี
ทีเลือกเลย
เบอร์เจ็ด เจ็ด
เจ็ด
ฮะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
7เนี่ย
เจ็ด
โอเค
เจ็ดแมม
เจ็ด
จะ
เจ็ดแมน เจ็ดเนาะ
อ้าว
โอ้ย
อ๋อของรางวัลอีกแล้วอุ้ย
เฮ้ยก็4อันแล้วนะ
ไอ้เหี้ยเราทำมา3เทปนี่เจอของรางวัลเยอะกว่าคนอื่นเขาเนี่ยเขาเจอแค่ประตูสองประตูได้เจอถึง4แล้วแหละ
อันแล้วนะ
เอามาดูดิ
เอา
เกี่ยวกับอะไรล่ะ เกี่ยวกับอุ่นๆฮะ
อุ่นๆ
เครื่องทำน้ำอุ่น
อาจจะไป ทัวร์ไปเที่ยวบ่อน้ำพุร้อนที่
ไปที่ออนเซ็น
อ่ะ การน้ำร้อน
การน้ำร้อน <laughs> ก็เป็นไปได้
ไมโครเวฟ
เออ
ค่าคูณหาร
อุ่นอุ่น แจกฮีเตอร์กูตก
เอ้า
หรือ
ฮีเตอร์เฮ้ยฮีเตอร์ดีนะเวลาอยู่บ้านหนาวๆก็ใช้ได้
เฮ้ย เออพี่
พี่บ้านกูบ้าน
บ้านเราอากาศร้อนอยู่แล้ว เอ๊ะทำไม
ไม่เผื่อบางทีอยากจะอบซาวน่าแทนไงก็เปิดฮีเตอร์แทน
อ้าว พี่ พี่ฮะพี่ฮะเพื่อ
เผื่อไม่มีเครื่องทำซาวน่าก็เปิดฮีเตอร์ตั้งอยู่ในบ้าน อบซาวน่าไม่ทั้งบ้าน
อ่ะเอาไงพี่แมน
ว่า
ไม่เอาดีกว่า อยากได้
ไม่เอา
อ่ะไม่เอา
อ้าวไม่เอานะเปิดมา
อืม
ไม่เอา
พลาดอะไรไปเปิดมา
มันคือ
อ่ะ
เตาไมโครเวฟจากซัมซุง
โอ้โห
ขนาด 1,200 วัตต์จุได้ถึง3
ที่บ้านมีอยู่แล้ว
ลิตร มูลค่า4,390 บาท
อืม พลาดเตาอบไปอ้าวไม่เป็นไรยังมีคำถามเก็บเงินให้ได้สิอยากได้เงินเนี่ย50,000นะทองอาจจะหมดโอกาสแล้วตอนนี้เท่าที่ดูทรงเนี่ยอาจจะยากหน่อยทองเนี่ยแต่ว่าเงินเนี่ยมีโอกาสอยู่โอกาสรับ50,000นี่สูงมากเอามาลองดูข้อ7
อ่ะ ข้อ7นะครับถามว่า ง่าย ง่ายมากง่ายง่ายมาก
ง่ายเหร อง่าย
บอกเลยถามว่าปัจจุบัน ThinkPad เป็นรุ่นแล็ปท็อปของยี่ห้อใด
แม่
IBM Lenovo Acer 18 วิตอบมาเลย
เลโนโว
Lenovo ต่อไม่คิดปิดเวลาไปเลย
เลโนโวชัวร์
ถ้าเลโนโวไม่คิดแล้วก็เฉลยแบบไม่คิดเออถูกต้อง
ถูกสิ เมื่อก่อนของ IBM ดังมากๆเลยนะเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วอะดังมาก
ใช่ ดังมาก
ตอนนี้มันมี
ดังมากดังมาก
หลาย Think มากเลย ThinkPad ThinkCentre
อืม
มีทุกอย่างอะมีให้มึงติ้งทุกอันอะเออ
ของ network ไม่ชื่อ
พ่อผมก็ใช้อยู่ Lenovo เนี่ย ThinkPad เนี่ยดีมาก
ของ network ไม่รู้ใช้ชื่อ Think อะไรจำไม่ได้แล้วเขาเรียกว่าเป็นตัว PC ของ network อะจำชื่อไม่ได้ว่า Think อะไร
อ๋อเรโน
ThinkPad เนี่ยเอาจริงนะเอาจริงๆเนี่ยตามพวกสำนักงานในบ้านเราเนี่ยพวกออฟฟิศในบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าแบบว่าเป็นบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาชอบใช้ ThinkPad กันนะ
อ่ะเล่นอ๋อถ้าเป็น
อย่าง
workstation ก็เป็น ThinkStation เลย
เอออะไรอย่างนั้น Lenovo เนี่ยเอาจริงพ่อผมใช้อยู่ใช้ไทยพาณิชย์เขาให้ฟรีคนละเครื่อง
อ๋อเหรอว้าว
ให้ใช้ทำงานนะแต่ว่าพอเวลาถ้าลาออกปุ๊บก็คืนด้วย
จังเลยอ่ะ อ้าว
ถูกต้องหาเงินให้ได้เจ็ดได้50,000เลยเอาเรามาดู
มาดูกันว่าได้อะไรมาเลย
เปิดมา แหวบท้องหนึ่ง
ยังมาแล้วท้องหนึ่งท้องสอง
โอ้ เอ้ยไม่แน่เว้ยหนึ่งเอ้ย
ท้องสาม
เฮ้ย31 31 32 33
หนึ่งสองหนึ่งสามท้องสี่
43
โอ้โห
53โอ้โห
ข่าวดีฮะคุณหาตู้สีทองที่มีมากที่สุดนะฮะ
ความจริงมีตู้เบอร์10อีกตู้หนึ่งอะที่เยอะ
ใช่แต่อันนั้นเยอะเยอะเงินแต่ไม่ได้
พลาด ทอง5นะครับ เงิน3 1เมื่อกี้กดไป1ละ
กดไปหนึ่งแล้วเพิ่มสอง
สองสามโอ้โห
2 3 ตอนนี้เอาล่ะผมว่ามี10หมดเลยนะเนี่ยทอง11เงิน14แดง15
อืม
มีโอกาสที่อันใดอันหนึ่งจะเต็มมากและยังเหลือโอกาสอีกตั้ง2ข้อ
อืม
ไม่แน่นะเนี่ยสิทธิ์ที่จะได้100,000ก็มีสิทธิ์นะเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ยเอามา
เอ้า
ข้อต่อไปข้อที่9
มีโอกาส อีกสองข้อเองมีโอกาสมากขอให้ได้ขอให้ได้อะ อะไรดี
สอง
2
สอง
เลือกดีๆเลือกดีๆ2 2เขียวและเป็นคำถามหลากตัวเลือก ต้องยกตัวอย่างแล้ว
อ่ะ อ่ะคำถามก็คือ ต้องบอกประเทศในทวีปเอเชียมาทั้งหมด8ประเทศครับ
เรามีคำใบ้คุณไม่สามารถตอบแบบว่าเอาประเทศอะไรก็ได้นะครับคุณต้องตอบตามที่มันมีอยู่ในคำตอบ15คำตอบของเราด้วย
ครับ
นะ เราขึ้นตัวย่อไว้ให้ถ้าไหนมีก็เดี๋ยวผมจะติ๊กถูกไว้ให้อ่ะพร้อมนะ 15วินาที
อ๋อ 18ครับ18
18วินาทีโทษ
อ่ะ
18วินาทีพูดออกมาให้ได้อย่างน้อย8ก็พอพร้อมแล้ว
พูดเยอะๆนะพูดเยอะ
ไป
ไทยอินเดีย
จีน
จีนไม่มี
ฟิลิปปินส์ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นมาเลเซีย
สิงคโปร์
ๆยังไงอีกยังไงอีก
ญี่ปุ่น
มาเลเซียมาเลเซีย
สิงคโปร์
อินโดนีเซีย
สิงคโปร์ สิงคโปร์อินโดนีเซีย
อ่ะ
ไทย
ไทย
อ่ะมีอะไรอีกมีอะไรอีก
ไทย
มาเลเซีย
มาเล
เมียนมา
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 เมียนมาด้วย
ลาว
ลาว
เมียนมา
อ่ะให้แล้วกันเรา
ความจริงลาวก็ไม่ทันเวลานะ
อืม
แต่ว่าให้ไปเพราะยังไงก็ไม่ถึงอยู่ดี7ครับ ไม่ถึง
อืมอันหนึงอ่ะใกล้มากใกล้มาก
เอา อันหนึ่งมากใกล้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 เมียนมาเลย
มีใกล้
กาตาร์เหรอ
กัมพูชา
กาตาร์เหรอ
กัมพูชา
ๆกัมพูชา
กัมพูชา
อ่ะที่เหลือเอาใกล้ๆเอาที่ใกล้ตัวเราก่อนนะใกล้ตัวเราก่อน
มอง มองโกเลีย
เวียดนาม
รัสเซีย เวียดนามไม่มีวอลแหวนในนี้ครับ
รัสเซีย เวียดนามไม่มีวแหวนนะพี่
มีมองโกเลียปะ
ไม่
นี่ไงมองโกเลีย
นั่นไง
มองโกเลียสระเออ๋ออาจจะคิดว่าสระเอเป็นเวียดนามใช่ไหมอ่ะจอร์เจียเหรอจอร์เจียไม่มีฮะจอร์เจียไม่มี
จานจอร์เจีย จนจอร์แดนอ่ะงั้นต้องจอร์แดน
เกาหลีเหนือ
จอร์แดนจอร์แดนใช่
จอร์แดน
มาลดี
มาดี
ออ่างยาวอาเซอร์ไบจานออ่างสั้นอิหร่าน
อาเซอร์ไบจาน
ถ้านึกกัมพูชาได้ได้เลย
อิหร่าน
เดี๋ยว
ใช่
เอาพี่แมนไป1,800พี่เรา
เอ้า
ไป
อย่าขอให้ในประตูนี้อย่ามี3อันขึ้นไปก็พอ
เฮ้ย
ที่กอดคอกันกอดคอกัน
1,800 1,800
ในรายการไหนมึงก็กอดคอหมดเลยพี่
กอดคอด้วยกันเถอะ
มา
ไอ้ตั้งแต่กลับมาไม่กอดคอทุกวัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลงลงลง
ลงปุ๊บปั๊มนั่นไง
หนึ่งอย่ามีถึงสามสองอย่ามีถึงสามอย่ามีถึงสาม
ปั๊ม เฉียวหัวกูไปนิดเดียว
ยังยื้อชีวิตว่ะ
ยังยื้อ
เฉียวหัวกูไปนิดเดียว
โอ้ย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  ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง17ข้อนี้ขอให้ถูกถ้าอย่างน้อยถูกแล้วมันไม่ถึงสักอันเนี่ยอย่างน้อยเงินรางวัลที่บวกๆกันเนี่ยบอกเลยว่าเยอะ
อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้เสียวมากเลย
แต่ถ้าผิดขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องลุ้นอะไรเลยนะยังไงแม่งก็ถึง บอกเลยว่าทองเนี่ยเป็นไปไม่ได้และ100,000คงเป็นไปไม่ได้แต่เงินเนี่ยมีสิทธิ์มากขอแค่4
ก็ได้เลย
ก็ได้เลย50,000 บาท ปัดเป็น50,000เลยนะรอบนี้ก็ปัดเป็น50,000ไปเลยเอา มาเลือกดีๆประตูไหนดี
ทีเลือกเลยดีกว่าสุดท้ายแล้ว
สาม
13 lucky number
13 นะครับ
ลัคกี้ลัคกี้โป้ง
lucky number ไม่ก็ lucky number นะฮะ
อุ้ยมีของอีกแล้ว
ไป
มีของอีกแล้ว
ทีแล้ว เฮ้ย
โอ้ย
ของ มีอยู่6มึงเลือกมาถึง5มึงจะเก่งไปไหนเนี่ย
แม่นจังวะเอ้า
ฮะ ไอเวนเอ้า
33อ่ะฮะ
13ผมดูคำถามแล้ว บอกก่อนอ้าว คำของหลังประตูคือสำรองไว้ก็ดี บอกก่อนว่าถ้าไม่เล่นคำถามที่จะเจอจะเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับ
คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
เอ๊ะงานถนัดได้นี่หว่า
เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แต่ไม่รู้นะคอมพิวเตอร์จะเป็นด้านไหน เราก็ไม่รู้
ไม่แน่อาจจะเป็นด้าน
ห้าม
Data Science ก็ได้
Data Science
ไม่ต้องดูของไม่ต้องดูของไม่ต้องเฉลยของด้วยกูปล่อยจอย
ยังไงอะ
วัดเลยนะ
ไม่เอานะ
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา ถ้าไม่เอาเปิดดูสำรองไว้ก็ดีครับมันคืออะไร
มันคือ power bank จากอีลูม
แป๊บนึงนะโอ้โหดูขนาด power bank ใหญ่ติวเลย
กูจำลอง
อ้าว
มูลค่า690 บาท
เออ
ขนาด20,000 มิลนะกูดูทรงกัน
ใช่ฮะ 20,000 มิลลิแอมถูกต้องอ่ะ
อ้าวมา วัดเลยนะเนี่ย
วัดเลยนะ
ถ้าถูกนี่มีโอกาสมากแต่ถ้าในตู้นี้มีแดงปนอยู่ด้วยก็ชิบหายเหมือนกัน
อืม
เอา
ขอให้ได้ขอให้ได้มา
มา ขอให้ได้ขอให้ได้แล้วก็ขอให้อย่ามีแดงเอามาดู
คำถามฮะ โปรแกรมใดต่อไปนี้ไม่สามารถสร้างตารางคำนวณหรือ spreadsheet ได้ เปิด Excel PowerPoint 18 วิตอบไปเลย
ไม่สามารถสร้างตารางคำนวณได้หรือวะ
อาจจะหลอกก็ได้นะคิดดีๆมีหรือไม่มีไม่รู้ เร็ว
หลอก
หลอก
หลอกหลอกละกันฮะ
ลังเล Word กับ PowerPoint
Word กับ PowerPoint Spread Excel นี่มั่นใจว่ายังไงมันก็ต้องมีตารางแน่ๆใช่ไหม
พี่แมนมีอะไรบอกพี่ผมนึกขึ้นได้แล้ว
คือ
อืม
ไปพี่ เพราะเดี๋ยวนะ PowerPoint สามารถสร้างได้
คิดดีๆไปหนึ่ง Excel เนี่ยทียังไงก็มั่นใจเพราะ Excel มันตารางแน่ๆใช่ไหม
ไอ้ยังไงก็ต้อง
PowerPoint อ่ะสามารถสร้างได้แต่ต้องเป็นแผนภูมิ Word ก็เช่นกัน อ่ะหลอกไปก่อนแล้วกันกูไม่มั่นใจละ
ตอบว่าหลอกถ้าถูกลุ้นหลังประตูถ้าผิด 1,800 แน่ๆกูดูทรงแล้ว
ตอบว่าหลอกเมื่อกี้ตอบว่าหลอกนะ
ตอบว่าหลอกตอบว่าหลอก
ว่าหลอก เมื่อกี้ทีบอกว่าอะไรนะสร้างได้แต่อะไรนะ
สร้างได้แต่ว่ามันต้องเป็นแผนภูมิ
แผนภูมิ และ สิ่งที่ตอบมานั้น คำถามนี้เป็นคำถาม หลอกครับ
เย้ โอ้
Microsoft Word และ PowerPoint ก็สามารถสร้างตารางเฉยๆได้ครับเพียงแค่คุณกดไปที่นะฮะเกี่ยวเรื่องของปุ่มแทรกนะครับแล้วก็กดที่ตารางแล้วก็สามารถทำได้เลย
ตารางอะไรก็ได้วงจะเป็นวงกลมจะเป็นแผนภูมิหรือก้าวอะไรก็แล้วแต่สร้างได้หมดเลย
ได้หมดเลยถูกต้องเอาแล้วมีสิทธิ์มีสิทธิ์ถ้าด้านหลังนี้มีเงิน4อัน 50,000 เลยแต่ถ้ามีไม่ถึงก็อย่าให้มีแดงแซมมาแล้วกัน
เอามา คนกอดคอกันให้หมดได้แหละป่ะ
ไม่กอด
ไม่เป็นไรผมขอกุ้มปล่อยคนเดียวพอ
กูเฮีย มา ปล่อยจอยเอาสองคนคุณจะทำอะไรคุณจะการอะไรกันเรื่องของคุณแล้วเราเปิดประตูดีกว่า
อ๋อ
เอาได้เหรอ
เดี๋ยว
ได้ก็ไปแล้วเอาเปิด
อ้าว
อย่าให้มีแดงนะ
ว่า มันมีแดงแซมแน่นั่นไง
เรียบ
เหี้ยเรียบร้อย
เรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวทำเงินก็ได้นะเฮ้ย
เอ้า
ไม่ได้
อ้าวอย่างนี้มันเต็มทั้งคู่เลยอ่ะ
เต็มทั้งคู่ เราไม่นับว่าอันไหนมาก่อนนะฮะเรานับอันที่สูงกว่า <laughs> เพราะฉะนั้น
อ้าวเพราะนั้น 50,000 บาท
โอ้ย
เราไม่แคร์ครับถ้ามันครบ18แต่ถ้ามัน18พร้อมกันเราวัดว่าอะไรเงินอันไหนมันสูงกว่าก็ได้ไปเลย 50,000 เรียบร้อย แม่หยิบถูกประตูเดี๋ยวขอไปดูประตูนั้นอีกรอบนี้มีอะไรบ้างมีเงินอยู่อู้มีถึง5เนี่ย
เกินเต็มแม็กเลยอ้าวดูที่เหลือครับ
เกินเต็มแม็กเลยเอ้าดู
เพื่อไปโอ้โห
4 6โอ้8นี่ถ้าเลือก8นี่ก็เรียบร้อยเหมือนกันเฮ้ยแต่8ก็ได้ 50,000 เหมือนกันนะ8ก็ได้ 50,000 เหมือนกัน ถ้าเลือก9นี่ ก็เสร็จเลยถ้าเลือก9เนี่ยเสร็จเลย
เป็นคู่เลขที่ได้ 50,000 นะครับวันนี้ ดีจริงๆนอกจากนี้ยังได้เนื้อวากิวอีกนะคะมูลค่า
แจ ม
3,600 บาท
โอ้ย
เป็น 53,600 ถ้ารอบหน้าเลือกถูกประตูนะ
รอบหน้า 900,000 นะ 900,000 900,000 เลยนะ
คูณ 18นี่ 900,000เลยนะ
โอ้มันแน่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ